จะบอกว่าตัวแคปซูลตัวใหม่นะคะทุกคนเราพัฒนาสูตรเพราะฉะนั้นจะเข้มข้นขึ้นเราจะให้กินปริมาณสูงสุดประมาณสี่เม็ดสี่แคปซูลเพราะว่าเป็นสูตรพัฒนาที่เราใส่สารอาหารเราใส่ไม่ใช่สารอาหารค่ะสารอาหารที่อยู่ในสมุนไพรอะค่ะนะคะมันครบมันเยอะมันครบถ้วนที่ร่างกายเราต้องการแล้วนะคะอยู่ที่สูงสุดประมาณสี่เม็ดสี่แคปซูลเพราะฉะนั้นคุณจะประหยัดมากสองก็คืออ่าเราพัฒนาค่ะทุกคนให้ให้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่เด็กวัยรุ่นชอบเอ่อแม้กระทั่งตัวชงนะคะเราก็พัฒนาสูตรมาเป็นตัวที่กินร้อนและเย็นได้เอ่อเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกินแล้วบางบางคนติดเย็นอย่างครูเนี่ยค่ะต้องกินเย็นตลอดทุกคนกินน้ำแข็งเป็นกิโลต่อวันน่ะพูดแล้วก็ให้ดูซะนี่
คนชอบกินเนี่ยคือคือกินเยอะมากๆเลยนะ
ทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทีนี้จะบอกว่าเรายังไม่เปิดตัวนะคะเพราะว่าตัวเก่าของเราก็เราคงราคาเดิมอยู่ที่สามร้อยบาทเราไม่ได้เลิกผลิตต้องบอกตรงนี้นะคะเรายังคงผลิตสองสูตรคือสูตร
เออ ไหน ใช่
original สำหรับคนที่ป่วยนะคะหมายความว่าอะไรสำหรับคนที่ป่วยคนที่เป็นโรคหัวใจโรคไตโรคตับโรคปอดโรคอะไรที่แบบว่าเอ่ออยากกินสมุนไพรดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รักษานะคะแต่อยากกินสมุนไพรดูแลสุขภาพอ่ะควรกินสูตร original เพราะสูตร original เนี่ยเป็นสูตรที่ไม่ได้เร่งนะคะเป็นสูตรที่ธรรมดากินได้ไปเรื่อยๆกินแบบดูแลสุขภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูผลแต่ถ้าเกิดคุณไปเร่งอ่ะเราไม่รู้เลยว่าการเร่งเนี่ยมันจะทำให้การกระทุ้งโรคอ่ะเป็นยังไงอย่างเช่นคุณอาจจะง่วงมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้อยากจะจะนอนจะนอนจะนอนมันก็เสียงานหรือสองคุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยรู้สึกแบบว่าเข้าห้องน้ำถี่เกินไปวันหนึ่งสี่ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสมุนไพรเราซะทีเดียวนะมันเกี่ยวกับร่างกายของคุณน่ะยังไม่เคยถูกปรับ
อืม
เพราะฉะนั้นสูตรแรกสำคัญเนาะบอสเนาะใครที่ยังไม่เคยกินสูตรแรกต้องกินสูตรแรกก่อน
ใช่ ยังผลิตอยู่นะครับยัง
ผลิตอยู่ค่ะยังผลิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสูตรใหม่ถ้าลูกค้ายังไม่เคยกินของเราคุณต้องแนะนำสูตรเก่าให้ลูกค้าก่อนอย่างน้อยๆลูกค้าต้องได้กินชาชงสูตรเก่าก่อนนะคะโอเคไหมแล้วค่อยๆกินชาแคปซูลสูตรเก่าทีละเม็ดสองเม็ดเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าร่างกายของเขาอ่ะจะปรับสมดุลได้นะคะแล้วพอกินสูตรใหม่ปุ๊บเขาจะได้รู้สึกว่าเออร่างกายเขาปรับแบบปกตินะเขาอ่ะการปรับใหม่ๆอาจจะง่วงนอนทุกคนง่วงนอนบางคนเจ็บหน้าอกแบบคัดหน้าอกมากอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสูตรใหม่มันเป็นสูตรที่เหมือนปรับฮอร์โมนนะคะนะคะ
ยังผลิตอยู่นะครับ ใช่แล้ว
แล้วใครที่มีเลือดตกค้างมันก็จะกระทุ้งเอาเลือดตกค้างออกให้ใครที่แบบว่าหมดประจำเดือนนานๆก็อาจจะคัดหน้าอกเพราะว่ามันเหมือนไปปรับฮอร์โมนเราให้สมดุลอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนคะการกินสมุนไพรเราก็ต้องรู้นะคะว่าเราจะได้อะไรจากเขาหรือว่ากินไปแล้วอ่ะภาวะกระทุ้งเป็นยังไงฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเป็นยังไงเราก็ต้องศึกษานะ
อืม
เราผลิตสินค้ามาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตของคนที่เขารู้สึกว่า เฮ้ยเขาลองเลือกเข้าใจนะคะเฮ้ยเขาเคยกินเคมีมาทั้งชีวิตหรือเขาเคยกินตัวนี้มาทั้งชีวิตหรือเขาเคยดูแลแบบนี้มาทั้งชีวิตเราแค่เป็นตัวเลือกเล็กๆเองค่ะอีกหนึ่งตัวเลือกซึ่งคนทั้งโลกไม่ได้มองเห็นเราทั้งโลกเข้าใจไหมคะคนทั้งโลกไม่ได้เห็นเราทั้งโลกเราเชื่อแค่ว่าใครเห็นเราคนนั้นโชคดีครูมีความเชื่อแบบนี้ มันมีความเชื่อแบบนี้ตั้งแต่แรกเพราะตัวเราเองเจอสมุนไพรเรายังโชคดี จากคนที่จะไม่รอดแล้วยังอยู่ต่อมาได้เห็นไหมลูกน้องโฟมผ่าตัดมาครูผ่าตัดคลอดน้องโฟมมาได้สิบสาม สิบสี่ปีละนั่นหมายความว่าครูผ่าตัดหัวใจประมาณสิบสามเข้าสิบสี่ปีเช่นเดียวกัน ทุกคนลองดูนะคะว่าสมุนไพรอ่ะถึงแม้ว่ามันไม่ได้รักษาเราให้หายขาดแต่มันประคองชีวิตเรามาถึงทุกวันนี้มันทำให้เราอ่ะป่วยน้อยลงมันทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นมันทำให้เราสวยมากขึ้นมันทำให้ชีวิตของเราอ่ะดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนสมุนไพรจึงเป็นทางเลือกนะคะแล้ววันนี้ถ้าคุณเลือกแล้วดีคุณก็มาส่งต่อนะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะทุกคนเราก็เลยอยากจะบอกว่าทำไมดีอยู่แล้วแล้วพัฒนาสูตรทำไมทุกคนคะห้าปีกับความสำเร็จของเราเราจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมเราก็จะพัฒนาสูตรขึ้นไปอีกนะคะให้มันดีให้มันมีตัวเลือกมากขึ้นคนที่ป่วยแล้วไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันมันเข้มข้นนะ เลือกกินสูตรแรกแต่ส่วนคนที่ไม่ได้ป่วยมากก็แค่เป็นไมเกรนความดันเบาหวานนู่นนี่เอ้ยนิดหน่อยอ่ะก็ไม่ได้เป็นเยอะอ่ะอะไรธรรมดาธรรมดาแต่อยากกินสมุนไพรแล้วอยากดูแลน้ำหนักอยากผิวขาวอยากหน้าเด้งอยากขาวใสหรืออะไรก็ตามมันก็ต้องไปหาเฉพาะใช่ไหมทุกคนว่าเฮ้ยสมุนไพรตัวไหนวะทำให้ผิวขาวเฮ้ยสมุนไพรตัวไหนวะทำให้ขับถ่ายดีอุ้ยสมุนไพรตัวไหนทำให้หลับง่ายสมุนไพรตัวไหนทำให้ขับแบบอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาไปค้นไปคว้าไปหาในตำราไปคุยกับผู้รู้ไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะเพื่อให้ตอบโจทย์ประมาณ